คอลัมน์อ่านเอาเรื่องโดยผักกาดหอม อย่าตีเขมรให้หลังหัก เขมรคบไม่ได้ นี่เรื่องจริงนะครับ ไม่ใช่คนเขมรแต่เป็นรัฐบาลเขมรนักการเมืองเขมรคบยากครับ เรื่องบิดเบือนข้อเท็จจริงในโลกนี้ไม่มีใครเชี่ยวชาญเท่ารัฐบาลเขมรอีกแล้ว รายงานข่าวจากขแมร์ไทม์กระบอกเสียงภาษาอังกฤษของระบอบฮุนเซนถึงแถลงการปฏิเสธว่าไม่ได้วางทุ่นระเบิดใหม่มีแต่ของเก่าอายุ ห้าสิบ กว่าปีทั้งนั้น กัมพูชาปฏิเสธข้อกล่าวหาที่ว่ามีการวางทุ่นระเบิดใหม่ในพื้นที่ดังกล่าวกระทรวงย้ำว่าพื้นที่ชายแดนยังคงเต็มไปด้วยวัตถุระเบิดที่ยังไม่ระเบิดจากความขัดแย้งทางการเมืองในช่วงทศวรรษ หนึ่งพันเก้าร้อยเจ็ดสิบ และ หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ และทุ่นระเบิดจำนวนมากยังไม่ได้รับการกำจัดเนื่องจากสภาพภูมิประเทศที่ขรุขระและแนวแบ่งเขตที่ยังไม่ได้รับการแก้ไข กัมพูชาไม่เคยใช้ทุ่นระเบิดชนิดใหม่ใดๆและจะไม่ทำเช่นนั้น ยืนยันถึงความมุ่งมั่นของประเทศต่ออนุสัญญาห้ามทุ่นระเบิดบุคคล ปฏิญญาร่วมซึ่งลงนามเมื่อวันที่ ยี่สิบหก ตุลาคม พศ สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ กรุงกัวลาลัมเปอร์ได้รับการยกย่องว่าเป็นความก้าวหน้าทางการทูตโดยมีประธานาธิบดีโดนัลด์เจ ทรัมป์แห่งสหรัฐอเมริกาและนายกรัฐมนตรีอันวาอิบราฮิมแห่งมาเลเซียซึ่งเป็นประธานอาเซียนร่วมเป็นสักขีพยานข้อตกลงนี้มีวัตถุประสงค์เพื่อลดความตึงเครียดทางทหารและส่งเสริมความร่วมมือตามแนวชายแดนกัมพูชาไทย กระทรวงการต่างประเทศของกัมพูชาแสดงความผิดหวังต่อการระงับข้อตกลงกระทันหันของไทยโดยระบุว่าปฏิญญาดังกล่าวได้รับการสนับสนุนอย่างกว้างขวางจากนานาชาติและเป็นสัญลักษณ์ของบทใหม่ของการทูตระดับภูมิภาค ที่จริงก็อยากเห็นหลักฐานชัดๆจากกองทัพไทยว่ารู้ได้อย่างไรว่าเป็นทุ่นระเบิดที่ทหารเขมรลอบมาวางใหม่แต่เห็นแถลงการของรัฐบาลกัมพูชาแล้วสิ้นสงสัยครับ รัฐบาลเขมรโกหกตั้งแต่ก่อนมีการปะทะยันวันนี้ ไอ้ก้อนเหล็กเขียวๆกลมๆที่ติดอยู่ในรูปถ่ายของทหารเขมรที่ปราสาทตาควายคงเป็นขันน้ำกระมัง แล้วคลิปสอนวางทุ่นระเบิดคงเป็นคลิปสอนปลูกผักสินะ หลักฐานทนโทษก็ยังโกหกหน้าด้านๆ มันจะเป็นระเบิดเก่ากว่า ห้าสิบ ปีได้ไงในเมื่อทหารไทยใช้เส้นทางนี้เดินลาดตระเวนทุกวัน ถ้าใช่ขาขาดตั้งแต่วันแรกๆแล้ว ครับถึงได้บอกว่ารัฐบาลเขมรคบไม่ได้โดยเฉพาะรัฐบาลระบอบฮุนเซน ไทยอาจต้องลดความสัมพันธ์กับเขมรไปจนกว่าเขมรจะเปลี่ยนรัฐบาลหรือระบอบฮุนเซนจะพังพินาศไป ฝั่งรัฐบาลไทยดูจะขึงขังไม่น้อย แต่ก็ยังไม่ทันใจพระเดชพระคุณกองเชียร์ ไทยไม่ใช่อิสราเอลครับ ที่จะได้ทำอะไรที่ดูแล้วเป็นการรังแกชาติที่เล็กกว่า ก็คงไม่เหมาะในสายตาประชาคมโลก แต่เรานิ่งเฉยไม่ได้ มันต้องมีมาตรการที่สมน้ำสมเนื้อ ไม่ใช่บุกไปยิงทหารเขมรในบ้านเขา แต่ถ้าล้ำเข้ามาอีกเมื่อไหร่ ต้องซัดไม่เลี้ยง ไม่เจ็บปางตายก็หามศพกลับ ที่สำคัญการกดดันทางเศรษฐกิจต้องเต็มที่ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ต้องไม่มีช่องว่างใดๆ ที่ประชุมสภาความมั่นคงแห่งชาติหรือสมช.วานนี้ สิบเอ็ด พฤศจิกายน ตามคำบอกเล่าของพลเอกณัฐพลนาคพาณิชย์ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม ก็ได้ความทำนองนี้ มีกฎใช้กำลังอยู่ว่าเข้ามาทำอะไร ซึ่งจะมีขั้นตอนการเตือน การยิงจากอาวุธเบาไปหาหนัก ขอให้มั่นใจว่าหลังจากนี้การปฏิบัติการทางทหารได้รับความเห็นชอบจากที่ประชุมสมช.ให้ปฏิบัติการได้ตามสถานการณ์ ก็หมายความว่าทหารเขมรข้ามแดนมาเมื่อไหร่ ถ้าเตือนไม่ฟังก็ยิงทันที เพราะถ้าไม่ยิงฝ่ายที่สูญเสียก็คือทหารไทย เหยียบทุ่นระเบิดรายแล้วรายเล่า เป็นเรื่องที่ไม่ควรเกิดขึ้นอีก ก็ชัดเจนจากปากนายกอนุทินนะครับ ระงับปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชา ทุกกรณี ปฏิญญาสันติภาพไทยกัมพูชามีอะไรบ้าง หนึ่ง พวกเรายืนยันความมุ่งมั่นอันแน่วแน่ต่อสันติภาพและความมั่นคงระหว่างสองประเทศ สอง พวกเรายืนยันความมุ่งมั่นอย่างหนักแน่นในการยึดมั่นและดำเนินการตามข้อตกลงที่ได้บรรลุร่วมกันในการประชุมคณะกรรมการชายแดนทั่วไป สาม พวกเราได้ลงนามในเอกสารขอบเขตการจัดตั้งกลไกผู้สังเกตการอาเซียนหรือ เอ โอ ที สี่ นอกจากนี้พวกเราได้ให้คำมั่นที่จะลดความตึงเครียดและฟื้นฟูความเชื่อมั่นและความสัมพันธ์ที่เป็นประโยชน์ร่วมกันระหว่างราชอาณาจักรกัมพูชากับราชอาณาจักรไทย ดำเนินการลดความตึงเครียดทางการทหารละเว้นการเผยแพร่หรือส่งเสริมการใช้ข้อมูลเท็จ เห็นพ้องที่จะดำเนินมาตรการสร้างความเชื่อมั่นโดยทันทีและเต็มรูปแบบเพื่อฟื้นฟูและรักษาความเชื่อมั่นความไว้วางใจซึ่งกันและกันและสันติภาพตามแนวชายแดน ประสานงานและดำเนินการเก็บกู้ทุ่นระเบิดเพื่อมนุษยธรรม ยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ไขปัญหาข้อพิพาทชายแดนและการจัดทำหลักเขตแดนผ่านสันติวิธีและกฎหมายระหว่างประเทศโดยละเว้นการคุกคามหรือใช้กำลังหรือการกระทำที่เป็นการยั่วยุใดๆเมื่อมีการดำเนินการตามมาตรการข้างต้นอย่างมีประสิทธิภาพแล้วทั้งสองฝ่ายจะยอมรับว่าเป็นการสิ้นสุดการเป็นปรปักษ์ที่ดำเนินอยู่นอกจากนี้เพื่อเป็นการแสดงเจตนารมณ์ของประเทศไทยในการส่งเสริมความเชื่อมั่นและความไว้วางใจซึ่งกันและกันไทยจะดำเนินการปล่อยเชลยศึกโดยพลัน พวกเราตกลงที่จะเพิ่มพูนความร่วมมือ การแบ่งปันข้อมูล และการสื่อสารเชิงยุทธศาสตร์ รวมทั้งเสริมสร้างความเข้มแข็งของการตรวจสอบ ควบคุมตามแนวชายแดน เพื่อป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมข้ามชาติต่างๆ รัฐบาลทั้งสองฝ่ายยืนยันความมุ่งมั่นในการแก้ไขข้อพิพาทอย่างสันติ โดยเคารพในกฎหมายระหว่างประเทศ และสนธิสัญญาและความตกลงที่มีอยู่ ทั้งหมดนี้ต้องยุติ ไม่มีการดำเนินการร่วมกัน แต่ฝ่ายไทยยังเก็บกู้ทุ่นระเบิดในฝั่งไทยต่อไป ก็คงไม่กระทบอะไรกับรัฐบาลเขมรมากนัก เพราะสิ่งที่รัฐบาลกัมพูชาต้องเผชิญอยู่ในตอนนี้ คือปัญหาเศรษฐกิจต่างหาก การเปิดชายแดนต้องไม่เกิดขึ้นอย่างเด็ดขาด กลับกันต้องเข้มงวด ห้ามคนนำสินค้าเข้าออก ร้อยเปอร์เซ็นต์ เต็ม อาจจะดูโหดไปบ้าง แต่ถ้าอยากจะจบเร็วต้องเด็ดขาด ซึ่งแน่นอนครับว่าจะกระทบกับคนไทยส่วนหนึ่ง ซึ่งค้าขายตามแนวชายแดน รัฐบาลจึงต้องดูแลคนกลุ่มนี้เป็นพิเศษ อย่าตีงูหลังหัก ต้องตีให้ตาย จะได้ไม่กลับมาแว้งกัดอีก คอลัมน์อ่านเอาเรื่อง โดยผักกาดหอม